สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มเยียนะครับมาให้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้อายุ 8-9 เดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ 2.5 โลครับ เป็นไก่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ ตัวนี้ปึกแผ่นดี สีเยียสวยๆนะครับ เป็นพม่าง่อนนะครับ สายเยีย ดูครับ สวยมากนะตัวนี้นะ เป็นเยียแดงเลยครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ตามสายก็จะเป็นหน้างอนปากไหวเบอร์แข้งดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผม จะลง ID Line พร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวเรารอครับ กระดูกโครงสร้างดีนะ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณครับ